คุณไปเตะกับเขาจนคุณชวนเขามาอยู่ในทีมเลยเหรอ
อ่า
เดี๋ยวเขาเชิญพี่โตโน่ตรงนี้หน่อยอะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยว
จริงๆก็เป็นปีที่3นะครับที่ได้ร่วมงานกัน
อ่า
ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานถนัดของเขาอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนงานแสดงก็เป็นงานรองเลย
อ่าเหรอเป็นนักกีฬาจริงๆเป็นนักกีฬา
ใช่ผมจะเข้าไปเป็น
ตั้งแต่สโมสรเดิมอ่า
นักร้องแทนเขาแล้วครับ
อ่า
เปลี่ยนกันได้ไหมพี่
ครับผม พี่โน่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์เหรอ
สตาร์
เออ
นี่เขายังไงเขาไปหลอกพี่มายังไงเขาบอกว่ามาอยู่ด้วยกันหรือยังไง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ จริงๆแล้ว สาเหตุหลักๆก็คือพี่ใหม่ด้วยครับ ครับ
อืมค่ะ
ได้เคยร่วมงานกับพี่ใหม่แล้วเราก็รู้ว่า เป็นฟุตบอลที่สนุกครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยครับก็เลย
ค่ะ
คิดว่าจริงๆมหาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาลัยที่คนไทยทุกคนภูมิใจครับถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เรียนที่นี่
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอนึกถึงภาพว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตที่นี่ ได้มามีความผูกพันร่วมกันไม่ว่าจะน้องๆจะเรียนอยู่หรือว่าพี่ๆที่เรียนจบไปแล้วถ้าเกิดว่าเรามาเชียร์ไปด้วยกันชนะไปด้วยกันแพ้ไปด้วยกันผมคิดว่ามันมีความหมาย
อืม
แล้วนักเตะทุกๆคน ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วว่าทางทีมบริหารเอาจริงไหม
อืม ค่ะ
นะครับทุกคนเต็มที่ใช่ครับเต็มที่มากๆตอนนี้อยู่ที่
เห็นดีกรี
ตัวของ นิสิตนักศึกษาของเกษตรศาสตร์ทุกคนรวมถึงพี่ๆที่เรียนจบไปแล้วว่า
ค่ะ
จะไปด้วยกันไหม
อ่า
จะสนับสนุนไหมนะครับดังนั้น ผมเชื่อฮะสิ่งที่ ทีมผู้บริหารทำนะเป้าหมายนะคือขึ้นทีหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ผมคิดว่ามันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดว่าขึ้นทีหนึ่งไปไม่มีคนดู
โอ
อ่า
ดังนั้นผม้คิดว่าเราลุ้นไปทุกกันด้วยกันทุกนัดดีกว่าครับมันจะช่วยทำให้พี่ๆเพื่อนๆในทีมมีกำลังใจมีพลังมากๆเลยในการทำงานและที่สำคัญโค้ชของเราก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่
ค่ะ
อืม
ดังนั้นคงต้องขอพลังของเกษตรศาสตร์ทุกๆคนครับช่วยทำให้ความฝันของเราเป็นจริงนะครับ
อืม ค่ะ นี่ พร้อมเชียร์ไหมคะพร้อมเชียร์ไหมคะ
โอ้โห
นี่พร้อมอยู่แล้ว
เราเชื่อเหลือเกินว่าในสนามจะมีคุณผู้หญิงเข้ามาชมเยอะขึ้น
ค่ะ
80% นะฮะ
<laughs> น้องๆนิสิตก็จะเยอะขึ้น
พี่โน่คนอาจจะถามแฟนอาจจะถามแล้วเอ๊ะพี่โน่จะหน่อยได้ไหมฮะกับการมาเล่นฟุตบอลอาชีพครั้งนี้
จริงๆทุกๆครั้งที่เรามาไม่เคยมีเล่นเลยครับแต่เพียงแค่ว่า
อืม
ฝีเท้าของผมสู้เพื่อนไม่ได้
อ่า
ถ้าเกิดวัดกันด้วยความสามารถจริงๆแล้วเพื่อนๆเก่งกว่าผมเยอะครับ
อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าอะไรที่ เราพอจะ support ได้หรือพอจะช่วยได้ผมยินดีที่จะทำทุกอย่าง
อืม
อย่างที่บอกว่าไม่เคยคิดเล่นเลยนะครับ
อืม
ครับ
ทุกๆครั้งที่มาซ้อมเพื่อนทำอะไรผมก็ทำแบบนั้นแต่ว่า
อืม
แน่นอนถ้าโอกาสมาถึงถ้าพี่ใหม่เขาให้ทำผมก็ต้องทำทุกอย่างเท่าที่ผมจะทำได้เพื่อให้ทีมชนะนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จ
อืม
ครับมันจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าโอ้แฟนคลับของโตโน่มา
อ่า
อ่า
เชียร์โอ้เป็น
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นได้แค่สีสันครับ
ค่ะ
มันจะเป็นได้แค่คอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง
อ่า นี่
อ่า
ซึ่งผมไม่เคยใช้ชีวิตด้วยแบบนั้นเลย
อ่า
ถ้าเขาอยากจะเอาผมไปทำเป็นคอนเทนต์นั่นเขาเอาผมไปทำเอง ผมไม่เคยเรียกร้องตรงนั้น
อ่า
แต่ว่าสิ่งสำคัญจริง ๆ คือ เราจะขึ้นได้จริงไหม
อืม
ทีมบริหาร
อืม
จะสนับสนุนเราพวกเราจะรวมใจกันเป็นหนึ่งได้จริง ๆ หรือเปล่า จะทำจะสู้เพื่อพี่ใหม่ทำให้มันสำเร็จได้จริงๆไหมอันนั้นผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าตัวผมเองนะครับ อยากให้มันเกิดขึ้นครับ
สุดยอดคือผมได้เห็นแววตา
ค่ะ
ที่พี่โตโน่ตอบคำพูดที่ตอบผมบอกเลยว่าเวลาผู้ชายคนนี้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเป็นคนทำ
จริงจังตลอด
ใส่สุดจริงจังไม่เคยมีเล่นไม่เคยมีหยอดแหย่ครับเขามาเพื่อเกษตรศาสตร์จริงๆแต่อีกหนึ่งท่าน
อ่า ก็ติด ครับ
ที่อาจจะเป็นความหวัง